สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Naruto Action Figure Base Selection นะครับ Uzumaki Naruto Base Selection ครับ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนหน้า ศูนย์วงจักร ชูริเคนแล้วก็จบครับ นารูโตะ มือมันดูใหญ่แปลกๆเนาะ ว่ามือเขาดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเนี่ย ดูใหญ่ๆอ่ะ อ่ะกางแขน หมุน ข้อศอก ข้อมือ ปาดเหงื่อได้อะ ไหนก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้า ไม่ได้ มีเอ็นซ้ายเอ็นขวาได้นะ อ่ะงั้นก้มตัว โอ้ <laughs> ก้มตัวไม่ได้ครับ นิดหน่อยมาก โอ้ย แล้วถ้ารวมสองข้อเข้าไปเนี่ย ไม่ค่อย ขยับไม่ค่อยได้เลยอะ เตะมาข้างหน้า เตะได้ไม่สูงเลย ไม่เหมาะกับการเป็นนินจาเลยอะ เตะไปข้างหลัง โอ้ <laughs> ทางไหนก็ติดครับ การขยับไม่ค่อยโอเคนะผมว่า เข่าครับ ข้อเท้า ปลายเท้า ฉีกขาดิ ฉีกขาได้เยอะเว้ย ถือว่าเยอะนะ ใบหน้าโอเคนะครับ เหมือนอยู่ แต่มือเนี่ย แล้วก็ การออกแบบผมว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ใบหน้าที่ได้มาเพิ่มครับ หน้ายิ้ม กระสุนวงจักร มือที่ถือ กระสุนวงจักร มันจะมีรอยนิ้วๆอยู่ตรงนี้นะ นี่ น่าจะเป็นนี้ เนี่ย มือประสานอินครับ แล้วก็ชูริเคน หมดแล้ว อุปกรณ์มีเท่านี้เลย Best Selection มากๆ จับชูริเคนยังไง มือเป็นยางนะครับ เป็นนิ่มๆ เปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนมือ มือลาเส้นกัน นี่ แล้วก็เปลี่ยนใบหน้าครับ ดูท่าดูทางก็คือดึงลง หมดแล้ว มีเท่านี้เลย อันนี้ก็ขยับได้ อันนี้ขยับไม่ได้ครับ ติดกับขาเลย ประสานอิน เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของอุซุมากินารูโตะครับ ซันโกคู Ultra Instinct ครับ ยามิยุกิ เรดครับ First Order Storm Trooper มิคุ Dark Magician Girl Arkham Knight พิโคโล ไคบะ เซโตะ เจนดีอาร์ค อาควา Iron Man Mark 50 ฮิกมา เท็ด เพย์เมเกอร์ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้